ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพาชม พระผงกลมนะครับ พระเทพวิสุทธิมงคล หรือ หลวงปู่ศรีมหาวีโร รุ่น ร่ำรวยรับทรัพย์ วัดประชาคมวนารามนะครับ หรือวัดป่ากุง สำหรับพระผงกลมนี้นะครับ จะสร้างโดยคณาสิทธิ์สายใกล้ชิดท่านนะครับ จังหวัดขอนแก่น ข้อมูลก็บอกว่าหลวงปู่เนี่ย แผ่เมตตาจิตปลุกเสกเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ มีด้วยกันอยู่สองขนาด สองพิมพ์นะครับ พิมพ์ใหญ่ก็คือ ห้าจุดห้า เซนติเมตร พิมพ์เล็กก็ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ สำหรับที่เราดูอยู่นี่ก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับ สามจุดห้า นะครับ ก็ น่าสะสมอยู่นะครับ พระก็ คม ลึกนะ ชื่อรุ่นก็ เป็นมงคลนะครับ ดูข้างหลังนะครับ สวยเชียวนะครับ รุ่นร่ำรวยรับทรัพย์นะ อันนี้พี่ผมก็ได้มาจากพี่ชายนะครับ พี่มีคนละเอียด แกให้มานะครับ เนื่องโดยแกย้าย ที่ทำงานนะ ผมก็ได้มาทั้งซีลเลยนะ เพิ่งแกะนะครับ ถ้าเจอนะ ก็ น่าสะสมนะครับ ราคาน่าจะไม่แพงนะ ผมเห็นมันคมดีนะครับ ก็เลยเอามาถ่ายเป็นคลิปให้พี่ๆน้องๆดูนะครับ สวยครับสวย ไปหาข้อมูลมา ข้อมูลในในเน็ตนะ ในเว็บบอกว่า เป็นผงชานหมากกับผงช็อกนะครับ ของหลวงปู่เองเลยนะ ถ้าเจอก็แนะนำให้เก็บครับ ราคาน่าจะไม่ไม่ไม่แรงเท่าไหร่ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ